สวัสดีทุกคนค่ะ Wan Wiwanviva เนาะก็มา พบกันอีกแล้ว หรือเปล่า <laughs> หายไปนานเลยไม่ได้อัดนานมากมัวแต่แบบวุ่นๆวันนี้วันเสาร์เนาะก็เลยมีเวลามาอัด แต่ว่าเขากำลังจะไปแล้วเขาจะกลับบ้านแพ้ว <laughs> รู้จักบ้านแพ้วกันไหมอะบ้านแพ้วที่มีมะพร้าวเยอะๆ <laughs> ก็มีมะพร้าวเยอะจริงมีมะพร้าวเยอะจริง ก็คือบ้านแพ้วเนี่ยเขาก็จะมีพวก ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยขนมหวานๆอร่อยอร่อยก็ใครๆชอบกินก็ไปไปเที่ยวได้ แล้วก็เลยมหาชัยไปหน่อยนึง มหาชัยคนอื่นอาจจะรู้จัก มหาชัยก็มีพวกอาหารทะเลอะเนาะเออ <laughs> เหมือนชวนคุยเรื่องนี้เลยเนาะเหมือนแบบ สวัสดีค่ะเป็นพรีเซนเตอร์แบบว่า <laughs> พรีเซนเตอร์จังหวัด <laughs> นิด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 นึงละกันไปเที่ยวไปเที่ยว อืมเดี๋ยวเขากลับ เออ นี่จะโชว์นี้แหละ กระเป๋าเขา มันตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นยังไงรู้เปล่า เขาไปซื้อ เขาไปจ่ายตังค์ที่เซเว่นอะก็เป็นมันเป็นแบบช้อปปิ้งออนไลน์อะค่ะ แต่ว่าเขามีแบบจ่ายตังค์ที่เซเว่นได้ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ มีอย่างนี้ด้วยเออเออก็โอเคอะรู้สึกแบบมั่นใจเนาะ โอนเงินไปแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ไม่คือมันไม่ต้องไปโอนเงิน ไปจ่ายที่เซเว่นอืมก็มีหลักฐานโอเคดีอะค่ะ ไม่แพงด้วยอะลองไปดูแล้วกันค่ะ เป็นแบบจากไต้หวัน จากร้าน Love is Bag รักคือกระเป๋า <laughs> อะไรประมาณนั้น โอเค แต่ว่าที่วันชอบก็คือนี่ มันใส่ iPad ได้ มันเหมือนแบบเล็กๆกำลังดีเนาะ แต่ว่า ติด iPad ไง เอาอะไรก็ได้แต่ขอแบบ iPad แล้วก็ขอสีหวานๆหน่อยอะไรอย่างนี้อืมอันนี้เป็นสีโอรสหวานๆมาก <laughs> ก็เออเออ โปรด้วยที่จะมาบอกอ่ะ ก็คือซื้อไปปั๊บ โอนตังปุ๊บ ลด ห้าสิบ บาท ส่ง อี เอ็ม เอส ก็ฟรีอีก ห้าสิบ บาท ลดไปร้อยหนึ่งอ่ะ ก็ โอกาสทองแล้ว <laughs> สำหรับคนที่กำลังจะดูกระเป๋าอยู่ก็ดูได้เนาะที่ร้านนี้แหละ อืม เขากลับบ้านแพ้วแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะอัพ Instagram กับ Facebook ไว้นะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ Have a nice day จ้า